ครับ พี่น้อง อันนี้ผมลุงนัทบ้านทุ่งมาอีกแล้ว เมื่อปีที่แล้วคลิปที่แล้วก่อนนู้นคือ เสนา61ปีนี้จะเป็นเสนา83ในปีพ.ศ. 65เนี่ยนี่ผมกำลังหาค่าหญ้าอยู่ นี่ฮะนี่ที่ผมทำไปเมื่อคลิปที่แล้วที่ว่าให้หว่านสลายเทนเดอร์ไปไอฉีดเทนเดอร์ไป แล้ว วันที่21แล้วเมื่อวานวันที่4แล้วฉีดยาคุมเลนใส่กิ่งทอง ใบหยกไปผสมกิ่งทองใบหยกไป800 ซีซี นะเนี่ย800 ซีซีเนี่ยแล้วข้าวก็มาเป็นแบบเนี้ยเนี่ย แล้วก็วันที่ ใน7 วันผมก็มาฉีดฮอร์โมนนั่นนะไอ้มาฉีดยาคุมฆ่าฉีดด้วยโดรน เนี่ย หญ้าที่มันตายที่มันขึ้นมานี่ใบนั่นมาแล้วนะเนี่ยนี่หญ้าเนี่ย วิดน้ำมาแล้ว ได้3 4 คืน3 คืน เนี่ย หญ้าที่ขึ้นในตรงในร่องเนี่ย หญ้าที่ขึ้นในร่อง นี่ใบช้ำแล้ว นี่พวกนี้ที่หญ้าเล็กๆเนี่ย นี่ใบช้ำหมดแล้วเนี่ย คิดว่าตายเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยใบช้ำหมดแล้ว แล้วท่านดูข้าวสิเนี่ย วันนี้วันที่4ข้าววันที่7นี่เท่ากับข้าว12 13 คืนนะ ลองนับดู เนี่ย ให้ท่านดูแล้วดูนี่นาปลายน้ำนะขึ้นเสมอสวย ข้าวนี่จริงเนี่ยข้าวหวานวันเดียวกับของผมกับของเขาเนี่ยของคนผู้อื่นเนี่ย มันจะสู้ของผมไม่ได้เลย นี่ เริ่มแตกกอแล้วเนี่ย ท่านดูเนี่ย แตกกอทั้งหมดเนี่ยมีที่ไหนมั่งข้าวอย่างนี้13 14 วันนี้เริ่ม แตกกอแล้วเนี่ย ต้น2ต้น3แล้วเนี่ย2 ยอด3 ยอดแล้ว เนี่ย ท่านดูเอาก็แล้วกัน เราคือเทนเดอร์แล้วก็ ตัวฮอร์โมนกิ่งทองเนี่ยแล้วปุ๋ยใบหยกเนี่ยเขาจะประกาศสักดาเขาเองว่า คือแล้วน้ำนี่ท่านดูน้ำเนี่ยตามหลักที่ขึ้นมาเนี่ยน้ำนะน้ำที่วิทย์ที่ขึ้นมาจากคลองตอนนี้น้ำคลองแดงแจ๋เลยนะนี่ใสแจ๋วเนี่ยมันปรับสภาพเนี่ย เพราะว่าไอพิษของซันเดอร์เรายังมีอยู่ แล้วหน้าดินนี้ยังนิ่มเลยเนี่ย ยังนิ่มอยู่ นะท่านดูกันก็แล้วกัน ว่าเราต้องเปลี่ยนผมถึงบอกว่าให้เปลี่ยนพฤติกรรมไง ว่าเราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเราต้องช่วยเขาด้วยไม่ใช่ว่าไม่ช่วยถ้าช่วยเขาว่าเราก็จะสบายเร็ว ไม่ต้องมานั่งทนทุกข์นั่งกอดเข่ามองข้างคณาว่าจะทำยังไงดี แต่เนี่ยผมเชื่อมั่นแล้วตอนนี้ ผมก็พูดได้เต็มปากแล้วคิดว่านะคลิปนี้อาจจะมีน้อยมากที่สุดข้าวดีตามหลักของผมมันจะเยอะไง อันนี้เดี๋ยวผมจะมีทั่วๆไป ผมจะทำให้ท่านดูเรื่อยๆไป ว่านี่อันนี้ผมไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะแต่ เทนเดอร์กับกิ่งทองแล้วก็ปุ๋ยใบ